ยังยืนยันคำเดิมว่าวันนั้นไม่ได้หมายถึง น้องนะคะกุ้งยังยืนยันว่ากุ้งพูดถึงเด็กในค่าย ถ้าจริง ๆ คนได้ดูคลิปตัวเต็มเนาะก็มีคนที่อยู่มีนักข่าวหลายท่านที่อยู่ในงานวันนั้น แล้วก็มีคนได้ดูคลิปตัวเต็มก็น่าจะทราบว่ากุ้งไม่ได้พูดอะไร ตามที่เป็นเป็นเป็นข่าวเนาะเป็นการที่ตีความผิดกันไปเอง ไม่ได้เราไม่ได้กล่าวถึง คนที่สามในแง่ไม่ดีเลย ยังบอกว่ารักกันเหมือนเดิม มันไม่ได้เป็นคำพูดที่กุ้งพูด ที่บอกว่าคอมเมนต์อะไรกุ้งไม่ได้ว่าใครเลย ถ้าดูคลิปเต็มเก็บกด พอสมควรหลาย ๆ เรื่องปัญหา หลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่ามันสุดท้ายแล้วก็อยากพูดพูดความในใจว่าแบบว่าเราทำเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง แต่เราไม่ได้ไม่ได้ว่าใคร เราเพิ่งเจอปัญหาในเด็กของบ้านตัวเองด้วย มันไม่ใช่แค่แบบ คนอื่น อันนี้เราไม่ได้พูดถึงจริงๆเราไม่ได้พูดถึงเด็กนอกบ้านด้วยซ้ำทุกคนก็คงจะรอวันที่กุ้งมาพูดแต่กุ้งคิดว่ากุ้งไม่พูดเพราะว่ากุ้งไม่ได้ผิด พอเวลาอะไรที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราทำผิดเราไม่จำเป็นต้องออกมาแก้ตัว ถ้ากุ้งออกมาพูดปุ๊บมันจะกลายเป็นต้องมาทะเลาะกัน แล้วก็ เราเราเราอยู่ตรงนี้มานานแล้ว เราไม่อยากแบบจุดประเด็นอะไรอย่างเงี้ย